สำหรับเมนูประมวลผลเวลาทำงานของพนักงานนะคะ วัตถุประสงค์จะใช้สำหรับประมวลผลเวลาการลงเวลาเข้าออกของพนักงานและการทำงานล่วงเวลาที่ได้รับการ Import Time เข้ามา ซึ่งรวมไปถึงการประมวลผลเวลาทุกประเภทด้วยนะคะ โดยวิธีการประมวลผลเวลาการทำงานของพนักงาน สามารถระบุเดือนที่ต้องการประมวลผลได้ แล้วเลือกหัวข้อว่าจะเลือกในส่วนของเฉพาะขาดลามาสายนะคะ หรือว่าเฉพาะในส่วนของวันมาทำงานนะคะ ทันทีที่มีการกดปุ่ม next นะคะ โปรแกรมจะให้ระบุช่วงข้อมูลที่ต้องการทำการประมวลผล ในกรณีที่ไม่ระบุหมายถึงการเลือกพนักงานทั้งหมดในองค์กรนะคะ โดยสามารถเลือก option ได้ว่าจะกรองพนักงานที่ลาออกออกไปหรือยังนะคะ หลังจากนั้นทำการกดปุ่ม next นะคะ โปรแกรมจะแสดงรายชื่อพนักงานทั้งหมดที่ต้องการประมวลผลออกมานะคะ ถ้าพนักงานคนไหนที่ต้องการจะลบออกไปจากฐานข้อมูล สามารถทำการ delete รายชื่อพนักงานคนนั้นออกไปได้นะคะ โปรแกรมก็จะสรุปในส่วนของตัว ขาดลามาสายของพนักงานแต่ละคน โดยเราจะต้องมีการรอสักครู่เมื่อโปรแกรมมีการประมวลผลของพนักงาน นะคะ โปรแกรมจะมีคำถามขึ้นมาว่าต้องการที่จะตรวจสอบเวลาการทำงานของพนักงานคนนั้นหรือไม่ ถ้าเรามีการตอบว่า yes นะคะ ข้อมูลจะทำการตรวจสอบโดยการดึงข้อมูลทั้งหมดที่มีการแสดงสถานะว่าเป็นปกติ สาย ขาดงาน ผิดพลาด หรือทุกสถานะ เราสามารถเลือกสถานะอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาตรวจสอบได้นะคะ โปรแกรมก็จะแสดงข้อมูลให้ทันทีนะคะ